ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบสจะมาทำซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ สูตรของกุ๊กขี้เมา แต่ว่าเราจะแปลงสูตรนะ ก็คือสูตรเอาของที่เรามีในบ้านไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างไปเลย วัตถุดิบหลักๆของเรานะคะ ก็จะมีแค่ห้าอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นซอสหอยนางรม เบสจะใช้สูตรโลโซเดียมนะคะ แล้วก็จะมีซอสฝาเขียว แล้วก็พริกไทยนิดนึง อันนี้ไปใช้พริกไทยดำนะคะ เป็นพริกไทยเม็ด แล้วก็มีรสดีหมู รสดีหมูอันนี้เราก็แบ่งใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เลย เบสก็จะแปลง เบสจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ เบสจะใช้สตีเวียนะคะ หรือว่าความหวานจากหญ้าหวานนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้ไปใช้ประมาณ เจ็ด เจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยช้อนกินข้าวเราเนี่ยนะคะ เจ็ดช้อนโต๊ะ แล้วก็มีรสดีหมูนะคะ รสดีหมู อันนี้ก็จะประมาณสามช้อน สามช้อนชาอันนี้นะคะ สามช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนี่ก็ประมาณสามช้อนเหมือนกัน ช้อนตักเต็มแล้วก็นี่นะคะ สามช้อน แล้วก็พริกไทยอันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชา หรือว่าจะมากจะน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็จะใช้หญ้าหวานอันนี้แค่หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนชา เพราะว่าอันนี้มันจะหวานกว่าน้ำตาลปกติประมาณสามเท่า นี่นะคะ ใช้แค่นี้เอง หลังจากนั้นเราก็ผสมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ อ่า อันนี้ซอสฝาเขียว ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้ก็รสดีรสหมูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็พริกไทย ใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้นะคะ หญ้าหวาน ช้อนเดียวพอนะคะ แค่ช้อนเดียว แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้เองค่ะ นี่นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อย เราจะเอาใส่ขวดหรือใส่กระปุกอะไรไว้ใช้เวลาเราผัดนะคะ อย่างเช่นผัดกะเพรา ผัดไก่กระเทียมพริกไทย หมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้